อาชญากรรมเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นบ่อยๆ โดยเฉพาะในยุคนี้ที่อินเทอร์เน็ตเป็นสิ่งที่ทุกคนเข้าถึงทำให้สามารถรับรู้เหตุการณ์ต่างๆได้ ซึ่งได้ยินกันจนเป็นเรื่องปกติ แต่เพื่อนๆทราบไหมครับว่าครั้งแรกในการก่ออาชญากรรมนั้นเกิดขึ้นที่ไหนและเมื่อไหร่สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DEVELIAN สำหรับในวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปดูกับเหตุการณ์อาชญากรรมที่เกิดขึ้นครั้งแรกบนโลกใบนี้ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาก่อนจะไปรับชมก็ฝากกดไลค์สักคนละไลค์แล้วไปดูกันเลยครับฆาตกรต่อเนื่องเด็กคนแรกของโลก แมรี่เบล เป็นเด็กหญิงที่ถูกบันทึกเอาไว้ว่าเป็นฆาตกรต่อเนื่องที่เป็นเด็กคนแรก โดยสาวน้อยจากนิวคาสเซิลประเทศอังกฤษผู้นี้ก่อคดีฆาตกรรมครั้งแรกตั้งแต่อายุ สิบเอ็ด ปี ในขณะที่เธออาศัยอยู่กับแม่ที่เป็นโสเภณี และบังคับให้เธอขายบริการด้วยเช่นกัน คดีแรกของแมรี่เกิดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด เมื่อเด็กหญิงบีบคอ มาร์ตินบราวน์ เด็กชายวัยสี่ขวบจนเสียชีวิตในบ้านร้างแห่งหนึ่ง ต่อมาเธอฆ่าไบรอันโฮล เด็กชายอายุสามขวบและสลักอักษร เอ็ม บนหน้าท้องของเด็กน้อย ก่อนที่เธอจะถูกจับและถูกนำตัวไปบำบัดในโรงพยาบาลจิตเวชในเวลาต่อมานั่นเองการประหารชีวิตด้วยการฉีดยาพิษครั้งแรกของโลก ในอดีตการประหารด้วยยาพิษจะเป็นการบังคับให้ดื่มยาพิษ แต่ในยุคหลังจะเป็นการฉีดยาพิษในห้องประหาร ซึ่งชายคนแรกที่ถูกประหารด้วยการฉีดยาพิษนั่นก็คือชาลบรูคที่ถูกตัดสินประหารชีวิตเนื่องจากก่อคดีฆาตกรรมช่างซ่อมรถเดวิดเกรเกอรีในเมืองฮันส์วิลล์รัฐเท็กซัสเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง โดยยาพิษที่ถูกฉีดให้กับชาวมีทั้งหมด สาม เข็ม เข็มแรกทำให้หลับลึก เข็มที่สองทำให้กล้ามเนื้อเป็นอัมพาต และเข็มสุดท้ายทำให้หัวใจวายตายนั่นเองการลอบสังหารผ่านการถ่ายทอดสดครั้งแรกของโลก หลังจากที่ลี ฮาร์วีย์ ออสวอลด์กลายเป็นผู้ต้องหาในการลอบสังหารประธานาธิบดี จอห์น เอฟ เคนเนดี เขาถูกตำรวจคุมตัวไปยังสถานีตำรวจ แต่ทันใดนั้นเองมีชายที่มีนามว่าแจ็ค รูบี้ได้ก้าวออกมาจากฝูงชน และยิงปืนเข้าไปที่ท้องของออสวอลด์ซึ่งในขณะนั้นได้มีการถ่ายทอดสดไปทั่วประเทศ และนี่ก็ถือเป็นการลอบสังหารผ่านการถ่ายทอดสดครั้งแรกของโลก รวมถึงออสวอลด์ก็กลายเป็นชายคนแรกที่ถูกฆาตกรรมผ่านการถ่ายทอดสดเช่นกันการใช้ ดี เอ็น เอ ไขคดีอาชญากรรมครั้งแรกของโลก เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ที่เมืองบริสตอลที่ประเทศอังกฤษ เมื่อนายโรเบิร์ต มิเลียส แอบลักลอบไปข่มขืนหญิงพิการอายุ สี่สิบห้า ปี ก่อนที่จะขโมยเครื่องเพชรของเธอไป และหลังจากนั้นไม่นานตำรวจก็สามารถจับโรเบิร์ตได้ โดยในภายหลังในห้องพิจารณาคดีได้มีการนำ ดี เอ็น เอ มาใช้เป็นหลักฐานเพื่อมัดตัวโรเบิร์ต และหลังจากนั้นก็มีการนำ ดี เอ็น เอ มาใช้เป็นหลักฐานในคดีอาชญากรรมอื่นๆอีกมากมาย รวมถึงการใช้ในการช่วยเหลือผู้บริสุทธิ์ให้ออกจากคุกอีกด้วย การประหารชีวิตด้วยการดื่มยาพิษครั้งแรกของโลก หลายคนคงเคยได้ยินชื่อของโซคราติส นักปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ในสมัยกรีกโบราณ ผู้มีอุดมการณ์และแนวคิดที่ขัดแย้งกับผู้คนในเอเธนส์ โดยเฉพาะการยกย่องพวกสปาร์ตาที่เป็นคู่ปรับของชาวกรีกในสมัยนั้น จนกระทั่งอาณาจักรเอเธนส์พ่ายแพ้ให้กับสปาร์ตา โซคราติสถูกกล่าวหาว่าเป็นผู้สร้างความเสื่อมศรัทธาในศาสนา และถูกตัดสินประหารชีวิตด้วยการให้ดื่มยาพิษนั่นเอง คนบ้าที่รอดจากการประหารชีวิตครั้งแรกของโลก การตัดสินคดีความเกี่ยวกับบุคคลวิกลจริตมีมาตั้งแต่ในสมัยกรีกโบราณ แต่การอ้างว่าตนเองเป็นคนวิกลจริตเพื่อหนีโทษประหารนั้นเกิดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง เมื่ออัลวินฟอร์ดถูกตัดสินประหารชีวิตในคดีฆาตกรรม แต่ในระหว่างที่เขาอยู่ในคุก อัลวินอ้างตนว่าตนเองเป็นพระสันตะปาปา และบอกผู้คุมว่าเขาเป็นผู้ที่พยายามหยุดยั้งแผนการฆาตกรรมหลายครั้ง เมื่อตรวจสอบแล้วพบว่าเขามีอาการทางจิตจึงถูกละเว้นโทษประหารและถูกส่งตัวไปรักษาในโรงพยาบาลจิตเวชต่อไปนั่นเอง ฆาตกรหญิงต่อเนื่องคนแรกที่ฆ่าคนเยอะที่สุด ท่านหญิงอลิซาเบธ บาโทรี คือฆาตกรหญิงในตำนานที่ก่อคดีฆ่าหญิงสาวบริสุทธิ์ไม่น้อยกว่า หกร้อย คน ด้วยการล่อลวงพวกเธอเข้าไปในปราสาทก่อนที่จะทรมานและนำเลือดของหญิงสาวทั้งหมดมาอาบ เนื่องจากเธอมีความเชื่อว่าการกระทำเช่นนี้จะส่งผลให้เธอดูอ่อนเยาว์และมีชีวิตเป็นอมตะ สุดท้ายเธอถูกคุมขังไว้ในปราสาทของตนเอง และเสียชีวิตในเวลาสี่ปีต่อมานั่นเอง มนุษย์ที่ถูกหุ่นยนต์ฆ่าตายคนแรกของโลก ถึงแม้จะไม่ใช่หุ่นยนต์เทอร์มินาเตอร์แบบในหนัง แต่ก็ถือเป็นหุ่นยนต์เช่นกัน เรื่องราวนี้เกิดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า เมื่อโรเบิร์ตวิลเลียม คนงานในโรงงานฟอร์ดในมิชิแกน พยายามเข้าไปแก้ไขแขนของหุ่นยนต์ที่มีน้ำหนักกว่า หนึ่ง ตัน แต่ปรากฏว่าในขณะที่เขาพยายามยื้อหยุดอยู่นั้น แขนของหุ่นยนต์ก็เกิดฟาดไปที่ศีรษะของเขา ส่งผลให้วิลเลียมเสียชีวิตคาที่ในทันที การลอบสังหารด้วยปืนครั้งแรกของโลก เรื่องราวการลอบสังหารด้วยปืนถูกบันทึกเอาไว้ครั้งแรกในปี หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เมื่อเจมส์ สจวต พี่ชายต่างมารดาของราชินีแมรี่แห่งสกอตแลนด์ ถูกลอบสังหารโดยเจมส์แฮมิลตัน คนสนิทของราชินีที่ใช้ปืนไรเฟิลทองเหลืองลอบยิง ส่วนสาเหตุมาจากการที่พี่ชายของราชินีที่เป็นคนกุมอำนาจทางการเมือง พยายามกำจัดผู้คนที่จงรักภักดีกับน้องสาวตัวเองจนหมดนั่นเอง คาร์บอมครั้งแรกของโลก การนำรถยนต์มาใช้เป็นระเบิดคาร์บอมเกิดขึ้นครั้งแรกในช่วงต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ โดยเป้าหมายของการลอบสังหารครั้งนี้ก็คือ อับดุลฮามิดที่สอง ผู้เป็นสุลต่านแห่งจักรวรรดิออตโตมัน ในขณะที่เขากำลังปฏิรูปจักรวรรดิโดยฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยอย่างคณะพันธมิตรอาร์เมเนีย จึงแอบลอบติดตั้งระเบิดในรถของสุลต่าน แต่ผลสุดท้ายกลับไม่เป็นดังคาด เพราะสุลต่านรอดมาได้ แต่ก็มีผู้เสียชีวิตแทนหลายสิบรายนั่นเอง ก็จบไปแล้วนะครับ เป็นยังไงกันบ้าง หากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ และสำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไว้เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ